สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับ สิบหก ชุดตรงๆนะครับเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าสูตรไหนมันจะเข้าบ้างนะครับ สูตรเด่นบนก็ดูไปเยอะแล้วลองมาดูสูตรสองตัวล่างกันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งจะใช้หลักร้อยบน บวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกสี่มีตัวเลขสี่ตัวนะครับมาในตำแหน่งหลักสิบล่าง สูตรที่สองใช้หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกหนึ่งนะครับมีตัวเลขสี่ตัวเช่นกัน มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะผมจะย้อนหลังไปแค่งวดที่ออกสี่สี่นะครับย้อนหลังไปท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปนะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบคือหนึ่งสองสี่แปดหลักหน่วยคือเจ็ดศูนย์สามสี่ถ้านำทั้งสองสูตรไปจับชุดกันมันจะได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ในงวดล่าสุดนะครับงวดแรกในออกสี่สี่นะครับ เลขสี่ ในสูตรหลักสิบแล้วก็เลขสี่เข้าในหลักหน่วย ก็ถูกนะครับ มันจะมีคู่หนึ่งที่เข้านะครับ งวดถัดมานะครับ หลักสิบบนหลักสิบล่างนะครับสองสามห้าเก้าหลักหน่วยล่างคือสองห้าแปดเก้า งวดนี้ออกเบิ้ลสองสองนะครับหลักสิบ เข้าเลขสองหลักหน่วยก็เข้าเลขสองนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ สิบล่างคือแปดเก้าหนึ่งห้าหน่วยล่างคือหกเก้าสองสาม งวดนี้ออกแปดสามนะครับหลักสิบเข้าเลขแปด หลักหน่วยเข้าเลขสาม ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบหลักสิบล่างนะครับห้าหกแปดสองหลักหน่วยล่างเก้าสองห้าหกงวดนี้ออกแปดสอง หลักสิบล่างเข้าเลขแปดหลักหน่วยล่าง เข้าเลขสองนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบล่างหกเจ็ดเก้าสามหลักหน่วยล่างหกเก้าสองสามงวดนี้ออกเจ็ดสองนะครับหลักสิบเข้าเลขเจ็ด หลักหน่วย เข้าเลขสอง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบล่างศูนย์หนึ่งสามเจ็ดหลักหน่วยล่างหกเก้าสองสามงวดนี้ออกเจ็ดสอง หลักสิบเข้าเลขเจ็ดหลักหน่วย เข้าเลขสอง จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ หลักสิบล่าง แปดเก้าหนึ่งห้า หลักหน่วยล่าง หกเก้าสองสาม ออก เก้าสาม นะครับ หลักสิบล่างเข้าเลขเก้า หลักหน่วยล่างเข้าเลขสาม จากสถิติที่คำนวณให้ดูนะครับ มันก็เข้าดีหมดทั้งสองสูตรนะครับ ยังไม่มีสูตรไหนไม่เข้านะครับ ทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วย แต่ในงวดวันนี้นะครับ ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาคำนวณตัวเลขในวันนี้กันนะครับ ว่าทั้งสองสูตรจะได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อน วิธีคำนวณก็เอาผลรางวัลที่ออกในงวดที่ผ่านมาคือ สาม สามเก้าศูนย์ สองตัวล่าง เก้าสาม ตั้ง วิธีคำนวณก็ไม่ยากนะครับ ร้อยบนสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็บวกหน่วยบนและบวกหนึ่ง บวกกันแค่นี้นะครับ ดังนั้นจะได้สามบวกกันสองครั้งได้หก บวกหน่วยบนเลขศูนย์ แล้วบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ได้เลขเจ็ดเป็นตัวแรก สูตรบวกหนึ่งบวกสองบวกสี่นะครับ บวกหนึ่งบวกสองบวกสี่ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ มาดูสูตรที่สอง ก็เอาสาม สามเก้าศูนย์เก้าสาม ตั้ง สูตรที่สองวิธีการคำนวณก็ง่ายนะครับ หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งนะครับ ดังนั้นก็จะได้เลขหลักร้อยเนี่ยเลขสามบวกกันสามครั้งได้เก้านะครับ ได้เลขเก้านี่ตัวเด่นเลยนะครับ ดังนั้นก็จะได้เก้าเนี่ยเป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรบวกสามบวกสามบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกหนึ่ง เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ ดังนั้นก็นำผลลัพธ์ที่คำนวณได้ทั้งสองสูตรนะ หลักสิบ เจ็ดแปดศูนย์สี่ เจ็ดแปดศูนย์สี่ หลักหน่วย เก้าสองห้าหก มารอดูในคืนนี้นะครับ ว่าสูตรจะเข้าหรือเปล่า ถ้านำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้สองตัวล่างสองตัวล่างลาวพัฒนานะครับ สิบหกชุด จะได้สิบหกชุดตรงๆนะครับ เผื่อบางท่าน อยากจะได้สูตรนะผมก็เลยเลือกมานะครับ จับกันก็จะได้เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า ตัวสุดท้ายเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก คราวนี้เลขแปด แปดเก้า แปดสอง แปดห้า แปดหก เลขศูนย์คราวนี้เป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ตัวสุดท้ายเลขสี่นะครับ สี่เก้า สี่สอง สี่ห้า แล้วก็ สี่หก จะมีทั้งหมด สิบหกชุดตรงๆนะครับ ถามว่าชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวผมนะครับ คือผมชอบอยู่ระหว่าง ศูนย์ห้า นี่นะครับ ผมชอบ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หก มันน่าจะมีนะวันนี้นะครับ เน้น เน้น ศูนย์ห้า นะครับ ลอง ศูนย์หก ในชุดสองตัวล่าง สิบหก ชุดตรงนะครับ ซึ่งมันก็จะไปตรงกันกับสูตรวิ่งล่างที่ผมสรุปไว้นะครับ นี่นะครับ สูตรวิ่งล่างก็จะมี สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ก็คาดว่าจะอยู่หลักสิบ เห็นไหมครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง จะอยู่หลักสิบ นี่มันก็จะมีเลขศูนย์ที่ตรงกัน นะครับ เลขศูนย์ที่ตรงกัน นะครับ ในหลักสิบ ในหลักสิบล่างก็จะมีเลขศูนย์ที่ตรงกันกับสูตรนี้ ถ้าไปดู สาม สี่ ห้า หก นะครับ ในนี้ก็มีเลขสี่ ที่อาจจะตรงกันนะ มันอาจจะเป็นเลขสี่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็คือ สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ในนี้ก็จะมี ห้า มี หก ที่ตรงกันกับสูตรวิ่งล่างนะครับ ไม่ห้าก็หกแหละวันนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยไปเน้น ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ ฟันศูนย์นะครับ สองตัวล่างนี่ฟันศูนย์ ขอให้มานะครับ ศูนย์เชียร์นะ ผมเชียร์ ศูนย์ห้านะ แต่ผมก็ต้องติด ศูนย์สี่ ศูนย์หก กันเอาไว้นะครับ บางครั้งตัวที่เราชอบมันอาจจะไม่ออกก็ได้นะนะครับ สองตัวล่างก็ลงให้ดูครบหมดแล้วนะครับ นี่สูตรวิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้จะมีทั้งหมด สิบหก ชุดนะครับ สิบหก ชุด ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ หรือจะรอดูผลคืนนี้ก็ได้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ จะถูกไม่ถูกนี่ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ต้องรอดูผลคืนนี้นะครับ ถึงจะรู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ผมชอบนะ เลขศูนย์วันนี้ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะ ปังๆนะวันนี้ ขอให้แตกทั้งสองตัว สามตัวนะครับ สองตัวบนผมก็เน้น หกสี่ กับ หกหก นะครับ ถ้า ถ้าศูนย์มานะครับ ถ้าศูนย์มาในตำแหน่งหลักสิบล่างจริงนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ ในชุดสี่ตัว ศูนย์ สมมติถ้า ศูนย์ห้า มานะ ศูนย์ห้าหกสี่ ศูนย์ห้าหกหก ศูนย์หกหกสี่ ศูนย์หกหกหก นะครับ นี่ถ้า แต่ถ้า ศูนย์สี่ ก็ต้องติดเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะมันจะไปออก ศูนย์สี่ นะครับ ยุ่งนะครับ แต่คือที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นี่คือเป็นตัวเลขที่ผมชอบนะครับ ศูนย์ห้าหกสี่ สวยนะครับ ศูนย์ห้าหกหก ก็สวยนะครับ ศูนย์หกหกสี่ ศูนย์หกหกหก นะครับ ฟันหกใน ในวิ่งบนนะครับ วิ่งหก อ่า ก็จบไปนะครับสำหรับสูตรสองตัวล่าง สิบหก ชุดตรงนะครับ ในคลิปหน้า ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะลองฟันหลักหน่วยนะจะมีเทียบในหลักหน่วยล่างนะ สองสูตรเทียบชนนะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ